เอ้านางคือใส่หมวกกันน็อกสิไปใส่ อะไรยังไง กราบสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีพี่น้องปอปันบสุขุสุคนนะเจ้าค่ะทั้งไกลและไกลบอจุดที่ได้ลงนี่ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ พบพ่อกับอัมรากากีนเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากพี่บ้านมีรถโครวีวีทุกตราบรายเจ้าค่ะ สุดท้ายพี่น้อง นางก็บ่ได้มี ภารกิจหยังดอกพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิไปเยี่ยมนางสีเจ้าค่ะเห็นเพิ่นออดๆแอดๆมาหลายมื้อแล้วเจ้าค่ะตอนนี้นางก็อยู่หน้าบ้านของนางแหละพี่น้อง ก็สิไปด้วยมอไซค์แหละเพราะเพราะว่าเส้นทางมันก็เปื้อนเปื้อนโพดโพกโพกแต่งทั่วข้าวพี่น้องเบิ่งจากบ้านอัมราแล้วก็ไปถึงบ้านเจสีซีมีจากหมู่บ้านนะจ๊ะค่ะเนาะว่าเส้นทางว่าเป็นจั่งใดแต่สำหรับมื้อนี้นะอากาศก็แดดพี่น้องแดดเจ้าค่ะ แดด ถ้าแดดมือหนึ่งสองมือทางก็แห้งดีดอกพี่น้องแต่ว่าถ้าฝนตกนี่ก็ทางนี่ก็เปื้อนซ้ำสิเปื้อนเจ้าค่ะอืม คันในฝนตกทางเปื้อนแล้วก็บ่อยากไปไสพี่น้อง นี่แหละนี่ก็จะเป็นบ้านของอัมราพี่น้องแต่ว่าบ่มีคนอยู่ดอกเจ้าค่ะ ด้านบนก็จะเป็นบ้านของเขาเจ้าที่ใกล้ๆกันแหละพี่น้อง บ้านก็ข้างจะห่างดอกพี่น้องบ่ฮอดร้อยหลังคา เรือนดอกเจ้าค่ะ นี่แหละส่องเข้าไปอันนี้จะเป็นหน้าบ้านนะเจ้าค่ะเนาะ แต่ไม่มีใครอยู่นะคะคุณแม่ก็ออกไปอยู่พุ่นแล้วก็อยู่ร่ำอยู่พุ่นเจ้าค่ะอยู่กับลูกกับหลานพุ่นน่ะบ้านนี้ก็บ่มีไผอยู่พี่น้องบ่มีไผเลยเจ้าค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะเข้ามาแต่วันศีลหรือว่าวันพระนั่นเองเจ้าค่ะเรา เล่าเข้าก็อยู่พี่พี่น้องเล่าเข้าอีกเล่าหนึ่งอยู่พี่อีกเล่าหนึ่งก็สิเป็นอยู่หน้าพุ่นละเจ้าค่ะ นี่แหละเส้นทางที่จะไปเจ้าค่ะ แต่หน้าบ้านตรงนางอยู่ยืนอยู่นี่ก็จะแห้งแน่เจ้าค่ะแต่ว่าต่อไปสิเปื้อนหรือจังใดก็บ่รู้นะเจ้าค่ะ ตามไปดูด้วยกันเจ้าค่ะ ว่ามอไซค์ของนางจะพาไปฮอดหรือบ่นะเจ้าค่ะเพราะว่าเส้นทางมันเห็นแล้ว ว่ามันเปื้อนแน่นอนถึงว่าบ่เห็นก็ฮู้อยู่ว่าฝนตกอ่ะเปื้อนแน่นอนเจ้าค่ะ ไปเลยเจ้าค่ะคู่ใจนางเจ้าค่ะ ขับรถได้ ออกมาสักพักหนึ่งก็ชีวิตหมู่บ้านแล้วพี่น้อง นี่แหละชีวิตหมู่บ้านของนางแล้วเจ้าค่ะ บ้านมันก็ค่อนข้างจะห่างกันนะเจ้าค่ะ ปี๊บ <laughs> โอ๊ย จะไปยังไงเนี่ย โอ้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  ยังบริวิตบ้านซ้ำ สิบริทิมแขวแถวนี้บ่เจ้าค่ะ ขนาด ฝนบ่ตกเด้มื้อนี้แต่เมื่อคืนนี่ก็พอแย่ๆอยู่แต่บ่ได้แห้งดอกเจ้าค่ะ โอ้ยถ้ารถใหญ่นี่ไปบ่ได้ค่ะไปบ่ได้นะคะ เบิ่งเอาค่ะ มันดิน มันเป็นค่อนข้างจะเป็นดินเหนียวแล้วก็ดินแดงนะพี่น้อง ดินเหนียวฝนตกแล้วก็มักลื่น พลาดเตอะเตินเลยแหละเจ้าค่ะ วิทย์บ้านแล้วพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นท้ายบ้านนะเจ้าค่ะ ท้ายหมู่บ้านเจ้าค่ะ ก็จะเข้าบ้านหมู่บ้านที่สองแล้วล่ะพี่น้อง วิทย์จากบ้านแล้วก็จะต่ออีกหมู่บ้านที่สองก็บ่ไกลกันพี่น้องบ่ไกลกันประมาณนั้น ประมาณครึ่งโลนี่ล่ะหมู่บ้านที่สองนะจ๊ะ นะเจ้าค่ะ เส้นทางเข้าหมู่บ้านที่สองนะเจ้าค่ะ แล้วก็หมู่บ้านที่สามที่สี่ก็จะตามมาถึงจะถึงถึงจะฮอดบ้านนางสีนะเจ้าค่ะเนาะ นี่แหละหมู่บ้านที่สอง ถัดจากบ้านนางมาแล้วเจ้าค่ะ ขอแนะนำนะเจ้าค่ะผู้ใด สิมาเยี่ยมมายามมาเล่นกับนางก็ขอนะเจ้าค่ะอย่ามานับยามฝนเถอะเจ้าค่ะ เบิ่งเส้นทางเจ้าค่ะ มดลูกไหลแท้ๆนะเจ้าค่ะ มาก็คือสิพาไปใส่บ่ได้แน่นอนเจ้าค่ะ อันนี้ขนาดแดดนี่ แต่เช้ามาถึงเที่ยงนี่ก็คือว่าแดดนะคะ ฝนบ่ตกก็จะแห้งแน่จักหน่อย ถ้าฝนตกนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงนะคะ นางก็บ่อยากไปไสแล้วล่ะ ถ้าบ่จำเป็นหรือว่า บ่ฉุกเฉินเดือดร้อนน่ะบ่ออกจากบ้านเจ้าค่ะ และหมู่บ้าน ของเมืองสองคอนก็จะประมาณนี้เจ้าค่ะ ส่วนมากบ้านเขาก็จะตั้งริมๆถนนกันทัดๆๆๆมาเจ้าค่ะ จะเป็นหมู่บ้านที่เรียงเรียงเรียงเรียม ตามถนนเจ้าค่ะ เรียบเรียงตามถนน แม้แต่วัดก็ติดถนนเจ้าค่ะซะส่วนมากนะเจ้าค่ะ หมู่บ้านนี่จะเป็นหมู่บ้านใหญ่แน่จักหน่อยพี่น้องใหญ่กว่าหมู่บ้านของนางอีกนั่นแหละเจ้าค่ะ นางก็มาเรียนมัธยมอยู่หมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง บ้านนี้ก็คือบ้านนาคำพี่น้องบ้านนาคำนะเจ้าค่ะ นี่โรงเรียน โรงเรียนที่นางเคยมาเรียนนะเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็สิออกจากหมู่บ้านที่สองแล้วพี่น้อง จะเข้าหมู่บ้านที่สามหรือบ้านที่ไหน เข้าหมู่บ้านที่สองคือบ้านที่ถัดต่อไปก็จะเป็นบ้านนาพวกพี่น้องบ้านนาพวกเจ้าค่ะ ขึ้นเมืองเดียวกันค่ะ นี่ไงเจ้าค่ะ เบิ่งเอาเส้นทางพี่น้อง มันมีอย่างเดียวก็คือยากกับเส้นทางนี่แหละเจ้าค่ะ โอ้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  นี่ก็คือหมู่บ้านที่สามนะคะ ถัดจากหมู่บ้านแรกมาก็หมู่บ้านที่สาม นับจากบ้านนางมาก็หนึ่งสองอันนี้ก็สาม ก็สิไปสี่บ้านนางเจี๊ยบราคานางเฒ่าอะล่ะ แต่ว่าบ้านนางเฒ่ากับบ้านนางสีมันใกล้กัน ซ้ำหมู่บ้านเดียวกันติดๆกันแหละห่างกันนิดเดียวนึงเจ้าค่ะ ห่วยห่วยห่วย อันนี้ก็คือบ้านนาพวกบ้านเกิดของบ่าวเอื้อนะเจ้าค่ะนะ หมู่บ้านนี่ก็ ที่พวกนางที่หลายๆคนร่วมกันเฮ็ดอันผ้าป่าแหละพี่น้อง เฮ็ดผ้าป่ามาเฮ็ด ศาลาวัดนั่นล่ะพี่น้อง หม่องศาลาหอแจกสิล่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่นานอาจจะมีข่าวดีร่วมทำบุญอีกมั้งพี่น้องยกย้ายอันพระวันเกิดนะจ๊ะค่ะบ้านแห่งนี้ล่ะพี่น้องนี่ล่ะ ศาลาที่ร่วมกันเฮ็ดงามพี่น้องงาม หมู่บ้านนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง บ่ใหญ่ ก็สิร้อยปลายหลังคาได้เจ้าค่ะหมู่บ้านแต่หมู่และ ละหมู่บ้านก็สิบ่ใหญ่พี่น้องบ่ใหญ่ แต่บ้านนางสีอยู่อ่ะบ้านใหญ่เจ้าค่ะบ้านใหญ่ก็สิสองสามร้อยหลังคาพู้นมั้ง และถัดไปออกจากบ้านนี่ก็จะเป็นลำห้วยพี่น้องจะเป็นลำห้วยขั้นนะเจ้าค่ะ ขั้น แล้วก็จะเป็น สะพานหรือว่าขัวนั่นเองเจ้าค่ะ ก็เริ่มชีวิตหมู่บ้านแล้วพี่น้อง เริ่มเข้ามาห้วยละ แล้วก็สิต้องผ่านขัวก่อนพี่น้อง นี่เจ้าค่ะขัวก็จะเป็นขัวไม้เจ้าค่ะ ขัวไม้แล้วเจ้าค่ะ โอ้ย พี่น้อง นางว่าเสียดบอกเจ้าที่เจ้าทางอยู่เจ้าค่ะพารถล่มเจ้าค่ะ ก็คือมันผิดหลอกนางว่าสิหักรถขึ้นตรง ตรง ตรงโน้นตรงนี้นะพี่น้องเสือกลงคลองก่อนนะเจ้าค่ะล่ะหักรถขึ้นมาก็เลยพลาดเจ้าค่ะ น้ำมันย่อยเจ้าค่ะ โอ้ มืออีกอย่างมือนึงก็จับโทรศัพท์พี่น้องมือนึงก็ขับรถนะเจ้าค่ะ บ่เป็นหยังเจ้าค่ะบ่เป็นหยัง แต่ว่าสิเจ็บหน้าแข้งอยู่หน่อยนึงเจ้าค่ะ ดีแต่โทรศัพท์บ่ตกน้ำเนาะ โอ้ยผู้ใดนั่นน่ะอยู่ใต้น้ำฮะ พากันเฮ็ดหยังหั่น ฮะ ปี๊บเอ้ยพาพารถ พลาด เด็กน้อยมาเล่นน้ำ เล่นจะคนเล่นจะคนระวังเด้อเต้นยังดีน้ำบ่แห้ง อ่ะลอยลอย เมื่อก่อนตอนสมัยเฮียนพี่น้องนาก็เคยมาเล่นลำห้วยแห่งนี้นะจ๊ะคะเคยลองลอยเล่นน้ำแกงนะพี่น้องฝนตกแห้ง เจ็บหน้าแข้งอยู่เอ้ยเจ็บหน้าแข้งอยู่แต่บ่เป็นหยังดอกไก่หัวใจอยู่ เล่นจะคนนี่เล่นจะคน สี่คนนะเจ้าค่ะเด็กน้อยเล่นน้ำเจ้าค่ะ หน้าแข้งทะเลิกหน่อยนึง ก็กลัวห้องนี้ปกติ <laughs> ปกติไปไปมาๆนางก็สิสิบอกเจ้าที่เจ้าทางผู้รักสมรักษาขัวอยู่พี่น้อง แต่นางบ่ทันได้ว้าวพัดลมก่อนเจ้าค่ะอืม อันนั้นนี่แหละพี่น้องเบาแป๊บที่มาแล้วก็เจอดีนะพี่น้องมาดึกๆดื่นๆนะเพิ่นเจอดีเจ้าค่ะ จะเจออีหยังแล้วล่ะอืมเศร้าใหม่ใส่เพิ่นก็ตรงนี้แหละเจ้าค่ะ อืมตรงจะเป็นตรงนี้เจ้าค่ะ เดี๋ยวก็สิไปต่อเจ้าค่ะแต่ว่ารู้สึกว่า กระตารถนาง บุ่มจ้า <laughs> โอ้ย สิได้เอาค้อน ทุบออก บ่หนาวบ่ เย็นบ่ เป็นตาอยากโดดลงแท่นี้นะ เนาะ โดดตะขัวลงนี่ห้อยสูงเติบได้นี่ ไปต่อก่อนพี่น้อง ไปอีก ผ่านทุ่งนานี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน บ้านยายเจี๊ยบนั่นเองเจ้าค่ะ อ่าเด็กน้อยว่าสิลองแล้วสิลองแล้วอ่ะซองมาอีกสักก่อนเจ้าค่ะซองเบิ่งเด็กๆเล่นน้ำก่อนนะเจ้าค่ะ ระวังไม้สลามเด้อ ออกจากขัวมาทางน่ะก็เป็นทางอันตัวเอสนะพี่น้องเป็นตัวเอสเจ้าค่ะเบิ่งแน่ เฮ้ยจังสิล่ะ คันทางแบบนี้ก็ ผิดพลาดเจ้าค่ะ มาแต่ละเทื่อพี่น้องคันฝนตกทางเปื้อนนะส่วนมากสิมาลื่นนะนี่แหละพี่น้องเป็นดินเหนียวนะ มันสิมาลื่นมาพลาดอยู่นี่ละเจ้าค่ะ นี่นะแห้งแน่แล้วยังดีนะแห้งแน่นะนี่ เคยพลาดอยู่ที่นึงแถวนี้ล่ะ เออเออเออ ลมจนได้เจ้าค่ะ เริ่มเข้าบ้านนั่งเข่าแล้วพี่น้องสิฮอดแล้วเจ้าค่ะ ค่อยไปค่ะ ค่อยไปนะคะ แต่มันล่มแล้วมันบ่ค่อยนะคะรถนะคะ เออ ไม่ปั่นจักรยานนะคะ เดี๋ยวสิแวะบ้านนางเฒ่าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปสั่งอันเผอเพิ่นหรือว่า ก๋วยเตี๋ยวไป ฝากนางซีก่อนว่านางกินข้าวเที่ยงหรือยังนะเจ้าค่ะ ก็สิฮอดละพี่น้องนี่ฮอดละ ถึงบ้าน นางเฒ่าแล้วเจ้าค่ะ ได้แล้วค่ะ แต่นางเฒ่าก็บ่อยู่หรอกนางเฒ่าไปล่วงหน้าแล้วเจ้าค่ะ ไปอีกสักพักก็สิฮอดแล้วพี่น้อง บ่ไกลเจ้าค่ะ เบิ่งอ้าวเจ้าค่ะ ที่บ่ค่อยได้ไปไปมามาหากันเพราะอีหยังคะเหตุผล เหตุผลก็ที่พี่น้องเห็นนี่แหละเจ้าค่ะ ยามฝนนี่แหละเจ้าค่ะเหตุผลก็คือยามฝนนี่แหละเจ้าค่ะ เอ้ย โอ้ย ใกล้ถึงแล้วค่ะนี่แหละค่ะถึงแล้ว เบิ่งเอาเส้นทางเจ้าค่ะ มันทรมาน ในหัว หัวใจ เส้นทางเข้าไป หน้าบ้านของนางโอ้ย อีหน่อยเอ้ยทางเข้า หน้าบ้านเธอนี่แหม่ ฉัน ไม่อยากมองนี่อีกระบาดที่เนี้ย ไปไปมาหอดจนได้นะเจ้าค่ะ อยู่กันไหมเอ่ย เจ๊ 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 อยู่อ่ะ เอา
คุณติ๊กใจเจียงออก
เอา เป็นอีหยังเจ้าค่ะ
เออได้อยู่
ป๊าดหายดีแล้ว
ว่าคนหู
อืมก็สวยก็หยัง
นะเข้ามามา
มาแม่มากินตามปีเลย ไม่ไม่ไม่
มาหอดพวกนางกำลังต่ำปีเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเจ้าค่ะมาหอดแล้วเจ้าค่ะ มาเบิ่งหน้าแข้งตัวเองพันเลือดไหลเจ้าค่ะ
สบายดีสบายดี
เออหน้าแข้งหลอกกระหลอกปอกเปิด
น้ำลายกระโยกโปกๆไป
กูฮะ
เจ็บเด้อ
กูฮะก็ใครแน่ว่าเรามือเราจะมาแทนอีกหรือเปล่าฮะตัวตายตัวแทนเปล่า
แต่มันไกลไกลหัวใจฉันเจ้าค่ะอืม
สวัสดีอีกรอบพี่น้องเอ๋ยฟ้า
สิกินเพอก่อนเจ้าค่ะ ไง
คือมาฝากนาง
ร่อน
หล่อนไม่ยิ้มเหรอ
ซีบ่ คือมาฝากนางซีบ่
ร้อน ใครสิมาสื่อฝากเธอเธอบริป่วย เธอบริป่วยไปสิซื้อมาฝากเธอเบ้า เอามึงเอาถั่วไง
ให้ปัจจัยนั่นแหละ
เท่านะกินตามปีนะไปบ้ามึงกินตามปีนั่น
มามาเจ้าค่ะมาหอด
มาไปลองไหม
อย่างทุลักทุเลเจ้าค่ะมาหอดอะไรยะหรอค่ะ เหตุผลนี่เห็นหรอคะเหตุผลคือผลนั่นแหละค่ะเหตุผลคือผลที่บ่ค่อยได้ไปได้มาหากันนะคะ
โอ้ยนี่มึงเบิ่งนี่มึงเบิ่งนี่มึงเห็นป่ะล่ะอันมองห้อยรถพะลง
เออได้ไหม
อันนี้ก็ยังแดดมือเดียวได้นะ
แถวนี้
แดดมาเดียวยังไม่ค่อยจะไหม้
โอ้ยค่ะวันนี้อันนี้ของเยี่ยมใช่ไหม ตกลงมึงมาให้กูเยี่ยมมึงใช่ไหมที่มึงลดลง มึงบ่ยากบ่ฮะเดี๋ยวเขากอเต่าให้
แต่ว่าฉันบริฉันล่มฉันขาลงฉันหอดดินก่อนโตฉันยัง
และนาแข้งได้ดับไปเฮ็ดอะไรจากบักเลิก
ข้าง ฉันก็บ่รู้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินกระเต้า
น้ำมันน้ำมันมันก็ไหลโจกโจก
กูน้ำมันเฮีย
กระตากระบุ่ม
นั่งมันตายย้อนอย่างนั้นตายย้อนโลดอย่างเดียวค่ะ
เออ
นั่งอำมาลากากี
ฉันเข้ามาในครัวฉันว่าสิบอกเจ้าที่เจ้าทางฉันจะบ่ทันได้อ้าปากซ้ำห่ามึงเฮ็ดเส้นกูก่อนแล้ว
เธอต้องบีบแกะก่อน
เข้าไปในครัวฉันได้อ้าปากซ้ำ
ยิงแขวบ่ล่ะ
เธอต้องบีบแกะตั้งแต่อยู่ในโค้งพี่
ไปบัญชีดาโลดบาด
อืมพอดีมันคือตัวขวด
ไม่ใช่วันดีจะอยู่ลงลงครัวเหรอ
เนี่ยมันดีแล้วมันเก่งเด้อ
บ่ได้ยินเด้อเจ้าค่ะเจ้าบ่ได้ยินดอก บ่เล่นลูกหลานบ่เล่น
นี่ไม่หล่อเล่นกับโกนี่เป็นเสี่ยวไหนใช่ไหม
มองพอแป๊บเจอผีเห็นแหละ ใส่พ่อใหญ่วันดีเด็กน้อยก็ได้นั่งตามตามอยู่ใต้ตารางนะ
ไม่ไง น้ำหวยลายบอก
อันเงินน่ะก็เสือกเหี้ยอีกมาว่าจะมาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเขานะ มาหดอันมาสร้างมาโจกหาบ่เห็นจ้าบาท
จักบาท จักบาท เงินจักบาท
เลิกกว่าบาท
ถ้าอยู่บ่หลายอย่าไปใส่เป็นพัน
บ่ฉันห่อเหรียญนั่นเด้บ่แบงค์ร้อยอันเด้ เสียเงินมาเสียมันหลายค่าเงินหลอก
เราเบิ่งมือจู
ทุกอย่างปากมอง
รู้ไหมใครกินตับปีนกูบอก
กินนึกว่าอาหารของโต อืมของเขากินกระแตว มึงบ่ปรุง มึงจะปรุงเห็นอย่างมันนวลพอดีมึงปรุงมันพอดีเค็ม
ใส่แต่พริก น้ำปลาไม่ใส่ต้องใส่น้ำส้มหน่อยนึง
แม่บ่น้ำตาลไม่ใส่บ่
น้ำตาลก็ใส่
แต่เก่าก๋วยเตี๋ยวเราบ่เป็นรสนี่นะ
น้ำตาลใช้เยอะนึง
อะไรอย่างนี้
เอายังบ่ทันแล้ว วะ รสน้ำมันต์เต็มตะกร้า ใส่แล้วกะปิมันบ่
ไอ้สิไปตักเอาเนาะ ไปกินกะปิไปอยู่ห้างกูแล้วฉันไปตักมา
กินน้ำในนี่เท่า
บอกเขาไปมาเยอะ
แล้วก็เหล็กเนี่ยกัน
เด็ดเนี่ย
เขาไปย่างง่วงเก่าไม่ตรงเนี้ย
นั่งย่างนั่งซื้อนั่งกระจม
จมอะไรนู้นไปจมอะไรยุบเข้า
มันเปื้อนเนี่ยนะวันนี้แต่พี่โอ้โห มีผงซุปแต่เด่นเข้าไปลงทานแซ่บอยู่ปะนะกู
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ ซุปจะพอ
ข้างก็วิ่ง มาก
ปิดก่อน
อะไร
ถึงสองชั่วโมง
สองชั่วโมงยังดิ นั่งกินบุค่ะ ว้าย
กินบ่ครับ
ปิดแต่ละมันเจอตัวนี้อยู่
กูเลยกินของหวานมันก็แล้วอยู่สิ
ของหวานยังมากิน
บุตรเจ้าคุณ
ชื่อตลาดน้อย
คุณตลาด เอามาขาย
นี่เนี่ย
แต่เอาข้าวเหนียวปั้นลงน้ำ เออจะหาน้ำแข็งเหมือนแบบ
ตกลงบุญวันศุกร์เลย มันพระไม่ใช่ครับบอก
ก่อนนะก่อนนะก่อนคุณอ่ะ ด้วยวัดวัดทุกงาน
ชื่อวันที่สี่สหัสนะ
อะไร
ลูกกับสิบสามสิบสี่ สามห่อสิบสี่
ได้แสดงมาไปกำลัง ชุก
บ้านกูวันศุกร์
เออกับมิแต่วันศุกร์เลยคันข้างหน้า
บ้านใหญ่น่ะวันศุกร์อยู่แล้วนอกจากบ้านน้อยบ่มีหลวงพ่อหลวงตา ก็เฮ็ดก่อน
เฮ็ดก่อน
อืมเพราะว่าต้องได้นิมนต์พระทางอื่นไปเฮ็ด บ้านฉันกับวันที่
ก็ต้องมีมนต์มาเลย เออบ่ได้ลวกผัก
วันนี้วันดีค่ะนางมาเยี่ยมถึงบ้านค่ะ
บ่แม่นมันชินมือ
มันมือบ่แต่ว่านางลดลง ลงเงินมาถึงยามแล้วมึง
น่ะ
ลงเงินบ่ถูกยาม ออกบ้านบ่ถูกยามบ่แม่นมันชิน
<laughs> มันต้องออกยามวันศีลมันบ่ นางละได้เป็นอะไร
ทั้งล้ม
ข้าสิเจ็บอยู่ซื้อกระล่มบ่
แต่ละนาง
งานนี้มันไปไปจะหาไปมาหาจุ
อยู่ซื้อกระล่มเพราะว่า
เฮ้ย
ไฟ
หนทางกะ
แบนไฟให้ล่ม
เรื่องของเรื่องน้ำมันเป็นร่องนะในในในความเป็นคู่เด็ก
เออมันกลาง
อืม
ตีลำไปเข้าคู่อันไปเข้าหลุมมันก้อนแหละมันหักรถขึ้นคู่มันมันก็พลิก
แม่เคยกินด้วยแบบขี่รถมือเดียว
บัดกี้มือมือเดียวแน่คันสองมือบ่เป็นหยังดอก
เธอบ่เป็นฉันนะคะฉันขี่รถมือเดียวฉันเที่ยงนะคะ
น่าว่าเอาแพ็กกี้มันใหญ่นะเบอร์ กูนี่ลูก
แต่แค่ บ่ล่มค่ะฉันขี่ในคันแท่หน้าน่ะขี่มือเดียวนะ ขี่สองมือน่ะล่ม
ตอนเมื่อกูก็ยังลูก
แบบว่ามันมันครึ่งเด้สองมือน่ะมันล่มบัดนี้
มันครึ่งบ่
อืม
อืม ถ้าผมไม่ไปกินกับปิ้งใจเนี่ย
ว่าเบ้อ จำปีกับขาวให้ภาษา ถ้าละกิน
อิ่มหมดเลย
เท่านั้นแหละถ้ากิน
มันก็แซ่บเลยล่ะ
ถ้าข้าจะเห็นในข้าวเขียนมาใหม่ ไม่ไล่
ต้มมาไหม บริแกงต้ม
น่าใส่
มาสปักซอง
มันซื้อมา
ยังเงาเหี่ยวหรอก
จ้า ไปที่
พี่น้องอย่าหามันนี่สำหรับพาจากนะเวลามันก็ไล่ผีแล้วจ้า
ไล่ยังเขาก็มาฮอดเมื่อไหร่เลย
ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนะบุสุกุศลไปแล้วโดยสบายดี
สบายดี